Hello, my name is k a ตตวิทย I am s า r ีอินป r รุงไฟซาเลน่า I at อนุบ School. Unity, b o d y 3 Unity, b o d y 3 healthy hand beat กิจวัตรเพื่อสุขภาพที่ดี healthy hand beat กิจวัตรเพื่อสุขภาพที่ดี what are the students in กิจวัตรร doing? เด็กๆในภาพที่หนึ่งกำลังทำอะไร how many students are there in the สิ่งูมมีเด็กๆจำนวนเท่าไหร่ในสระว่ายน้ํา <c oughs> What are the children in picture s do ing เด็กเด็กในภาพที่สามกำลังทำอะไร What kind of food are they on the table มีผลไม้ช,ชนิดอะไรบนโต๊ะ Are the children in picture for feeling well ดเด็กๆในภาพที่สี่รู้สึกสบายดีไหมเกรปอังุ่นวัตเตอร์เมลอนแตงโมแฮมแฮมสวิทช์บนันโทษขนมปังปิ้งซีเรียลทันยาพืชลิริปอมลูกอมคุกกี้ขนมคุกกี้สซ่บไส้กับกฮอนดอกฮอนดอกพิซพซ่าพิซซ่าสลัดสลัดแอปเปิลแอปเปลิลฟิชปาลาไรข้าโขโขโขวโค้กโค้กวอเตอร์น้ำแคนดี้ลูกกวาด เบเ็ขนมปังช็อกโกแลตช็อกโกแลตเฮลตี้สุขภาพดีอันเฮลตี้สุขภาพไม่ดีฟู้ดอ s สกูดฟอร์มีผลไม้ดีต่อฉันไออิทเอวีเดฉันกินมันทุกทุกวันช็อกโกแลตอ s ส not good for me ช็อกโกแลตไม่ดีต่อฉันไอ o n นอ a ทอิฉันไม่กินมันเอไข่มิ้วนมจูสน้ำผลไม้ออเรนจูสน้ำส้ม พุซเซลสลัดผลไม้แซนด์วิชแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์โอเล่ต้มโทมิโทมาค์เทสชิคเก้นไก่ไอศ์ครีมไอศ์ครีมเค้กเค้กเคนหอดเคนหลอน lunchbox กล่องอาหารกลางวันวันแฮ a ยูก็ u got for l u n c คุณทานอะไรสำหรับอาหารเที่ยงไอ I got a แซนด์วิชฉันทานแซนด์วิชแ ham you got a น y f r u i ดคุณมีผลไม้ไหม yes I g นซัมวอเตอร์เมลอนมีฉันมีแตงโม What have you got to drink? คุณมีเครื่องดื่มอะไร I got some water. ฉันมีน้ำเปล่าพรุ่สนราสลัดผลไม้ Ingredients ผูส่วนผสม Recipe ตำลาตำหลับ First ครั้งแรก Next ต่อมาถัดมาดื่มและแล้วเราจะนั้น w h e n มา Finalist ท้ายสุด The girl in a n orange shirt is p l a y i n g a computer game. They put in t h ชุดเสื้อสีส้มกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ดูเอ็กซ์ไซส์ออกกําลังกายเทคอาชวาบอาบน้ำแล่งฝักบัวคลีนชี้ความทําความสะอาดฟันแปรงฟันเห็นเอ็ดปวดหัวชุดเอ็ดปวดฟันโซมัสเอ็ดปวดท้องโซโถเจ็บคอโถเป็นหวัดหนาววัดวอดอีส โรเบิร์ตโรเบิร์ตผิดปกติอะไร He has headache a เขาปวดศีรษะ I have a t o o t h a c h e ฉันปวดฟัน You should go to see the dentist คุณควรไปพบหมอฟัน I have a cool ฉันเป็นหวัด I have a t o o t h a c h e ฉันปวดฟัน I have a headache ฉันปวดซีรษะ I have a s t o m a c h a c h e ฉันปวดท้อง I have a sore throat ฉันเจ็บคอ You should have a hot drink คควรดื่มน้ำร้อน you should s s i e คุณควรออกกระลังกาย you shouldn't eat anything and you should go to see the dentist คุณไม่ควรกินอะไรและคุณควรไปพบทันตแพทย์ you shouldn't eat sweet คุณไม่ควรกินของหวาน you should go to bed คุณควรเข้านอน i have a tooth ache ฉันปวดฟัน you should go to see the dentist คุณควรไปพบทันตแพทย์ you shouldn't eat anything คุณไม่ควรกินอะไร วอท์วอนวิทยูโจโจมีอะไรผิดปกติเหรอไอแฮมไอเฮดเอชฉันปวดศีรษะยูชูโกรูเบคคุณควรเข้านอนห้าอายุคุณสบายดีไหมโอ h ว t w r วอ g โอ้มีอะไรผิดปกติโดนอีตเอนนิติงเดมโกตูซีเดน t ท็ดจะกินอะไรหลังจากน้ำไปพบหมอฟันดูยูอเวคิยู t e ท t h อาตุคุณทำความสะอาดฟันหลังมืออาหารเสมอหรือไม่ ยูชุดครีมยู e ีสเอาทุ m มิวคุณควรทำความสะอาดฟันหลังมืออาหารเน a อกุ o ไอเดียนั่นเป็นความคิดที่ดี yes you are i like. ใช่คุณทำถูกต้องแล้ว i h a v e a t ชุด a g ฉ n นปวดฟัน i'm not well ฉันไม่สบาย n o i don't ฉันไม่ได้ทำ do you like pizza คุณชอบพิซซ่าใช่ไหม do you like doing exercise คุณชอบออกกำลังกายไหม this is Deep Sickle Easy All You For เดนซิเหิือมันง่ายสำหรับคุณแคลนยูรันฟาส t คุณสามารถวิ่งได้เร็วไหม What is your favorite sport กีฬาอะไรที่คนปดปรด o u eat breakfast? คุณรับประทานอาหารเช้าไหม Do you eat a lot of vegetables คุณกินถักวบ้างใช่ไหม Do you clean your teeth after m e a l คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารใช่ไหม do you exercise คุณออกกำลังกายใช่ไหม do you like drinking water คุณชอบดื่มน้ำใช่ไหม do you sleep อ at n i g คุณนอนหลับแปดชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม do you watch a lot of TV คุณดูทีวีมากไหม do you get up often คุณเป็นวันบ่อยไหม do you eat snack between you? คุณกินขนมระหว่างมื้ออาหารไหม Do you eat cake and chocolate? คุณกินเค้กและช,ช็อกโกแลตไหมอ n อ the สม่ำเสมอละเป,ป,ปวเวร์เซ็นต์ And on the go shopping after work. ฉันไปซื้อของสม่ำเสมอหลังจากเลิกงาน Usually ปกติ90% โนโมลีเจนลอรลีดูทั่วไปธรรมดา80% o f เอฟบ่อยๆ70%สบเปทาบางครั้ง50%บเปอร์เซนคนีไปครั้งๆามสิบเซนนดมนะครั้ง10%เปรแล,ลีฮลีเทพจะไม่เคย5% n e เ e r นวไม่เคย0% Do you eat a lot of food? คุณกินผลไม้มากไหมดูยูวอลทูพิเศษเนี่ยยูเฮา คุณเดินไปสถานที่ต่างๆใกล้บ้าของคุณใช่ไหม Do you like doing exercise คุณชอบออกกำลังกายไหม Do you sleep for eight hours at night คุณนอนแปชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you take a shower in the morning คุณอาบน้ำด้วยฝักบวัวในตอนเช้าใช่ไหม Do you clean your teeth every night คุณแปรงฟันของคุณทุกๆคืนใช่ไหม Do you drink cola? คุณดื่มโค้กใช่ไหม Do you watch a lot of television? คุณชอบดูทีวีมากใช่ไหม Do you play a lot of computer games? คุณเล่นเกมคอมพิวเตอร์มากใช่ไหม Dad is go, y t is dad no is dad son. Dad see go, i t y e see dad no see dad son. Dad new go, yet see dad yet h d a no he dad son. Do you go yes I do no I don't Do I go yes you do no you don't Do they go yes they do no w h e don't Do we go yes we do no we don't How many hours do you sleep at night ตอนการคุณคุณนอนกี่ชั่วโมง What time do you go to bed คุณเข้านอนเวลาเท่าไหร่ Name three i n of ดิง้งชื่อเครื่องดืมสาชนิดเนมโฟคอยออมเวทีบอกชื่อผักสีชนิด What do you have for lunch คุณชอบคุณรับประทานอาหารเชี่ยงอะไร What food can you eat every day คุณสามารถกินอนาหารอะไรทุกๆวัน เนมทูค o ยอฟอันเ t ลตีฟูดชื่ออาหารที่ไม่ดีแต่สุขภาพ2ชนิดอาหารใครอยะกเนมทีคายอฟให้เฮลตีฟูดชื่ออาหารเพื่อสุขภาพ3ชนิด What exercise do you do? คุณออกกำลังกายแบบใด What do you have for dinner? คุณรับประทานอาหารเย็นอะไรดูยูไลทูดิงคุณชอบดื่มอะไรวอตส p o r t do you เพคุณเล่นกีฬาอะไร What do you have breakfast คุณรับประทานอาหารเช้าอะไร